เอาลูกบอลเปล่า สวัสดีครับ พบกับ เจ เจ ไลฟ์สไตล์ ครับ วันนี้มาอยู่ที่แสมสารสัตหีบชลบุรีครับ
เส้นทางที่จะมาทางสัตหีบนี้นะครับ ก็วิ่งมอเตอร์เวย์มา แล้วก็ลงตรงทางด่านที่เขียนว่าสัตหีบอู่ตะเภานะครับ แล้วก็วิ่งลงมาเส้น สามสามหนึ่ง เมื่อสักครู่เราก็จะผ่านตรงถึงแยกโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้านะครับ แล้วก็ตรงมาตามทางเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นป้ายว่าตรงไปแสมสารนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะครับ ระยะทางจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์จนไปถึงที่หาดน้ำใสเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งทางที่วิ่งเข้าไปเนี่ยครับก็คือตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ไปตามเส้นทางถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับ สองเลนนะครับ วิ่งตรงยาวๆไป แล้วเราจะเจอไฟแดงอยู่สองไฟแดงนะครับ ไฟแดงแรกเราก็ไม่ต้องสนใจมันเราวิ่งเกาะซ้ายแล้วตรงผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่าไฟแดงแรกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าให้รถที่สามารถเลี้ยวขวาไปสัตหีบเนี่ยไปได้แล้วก็ตรงมาจนถึงไฟแดงที่สองคือไฟแดงนี้นะครับ ไฟแดงนี้นะครับ ก็ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันก็จะตรงเข้าไปที่ตลาดแสมสารนะครับ ซึ่งทางซ้ายเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่หาดน้ำใสได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปทางหลักก่อนคือทางตรงมานะครับ ตรงมาทางนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตด้านซ้ายมือจะมีของขายสำหรับเราจะซื้อเข้าไปนั่งรับประทานที่หาดน้ำใสนะครับ ก็คือสำหรับคนที่จะเดินทางเช้าเย็นกลับก็จะเป็นพวกอาหารของกินนะครับสำหรับเอาไปนั่งทานที่หาดน้ำใสส่วนท่านที่จองบ้านพักไว้นะครับ แล้วก็ค้างคืนอย่างผมวันเนี้ยที่ผมมาเนี่ยผมมาค้างสองคืนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่ตลาดแสมสาร ตอนช่วงท้ายคลิปแล้วกันว่าซื้ออาหารทะเลตรงไหน แล้วก็เอามานั่งทานที่หาดที่เราพักได้นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีป้ายบอกด้านซ้ายมือนะครับ ว่าตรงไปนะครับไปหาดนางรำนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปหาดน้ำใสแล้วก็เกาะแสมสาร นี่ครับแล้วก็เลี้ยวมาตามทางแล้วก็จะเจอป้อมใหญ่ๆด้านหน้านี้เลยนะครับ เราก็แค่ตรงเข้าไปนะครับผมลืมบอกไปนิดนึงครับพอดีเราเข้ามาในพื้นที่ของหน่วยงานราชการเนาะมันก็จะมีป้อม จุดสกัดจุดตรวจหลายๆจุดเยอะอยู่เหมือนกันกว่าจะไปถึงที่หน้าหาดนะครับ อย่างที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็แจ้งเขาไว้ว่าเรามาเที่ยวที่หาดน้ำใสนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีอีกสองจุดนะครับ กว่าจะถึงที่พักของเราเนาะก็ตรงนี้เส้นทางที่มุ่งไปที่หาดน้ำใสนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าข้างหน้าก็เป็นภูเขา วิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ตามถนนสวนเลนกันก็ขับด้วยความระมัดระวังอย่าขับเร็วนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในนี้เป็นพื้นที่ของหน่วยราชการของเขตทหารเขานะครับ สังเกตไหมครับว่าข้างหน้าเนี่ย จะมีทั้งภูเขาทั้งทะเล ซึ่ง ตำแหน่งตรงที่หาดน้ำใสอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนอ่าวนะครับ เป็นช่วงอ่าวพอดีเลย แล้วก็หาดเนี่ยค่อนข้างจะสวยมากสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลองมาเที่ยวดูนะครับนี่นะครับขับตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอที่เป็นเครื่องบินจอดอยู่ มีรถถังมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าเลี้ยวขวาไปที่หาดน้ำใสนะครับ ซึ่งถ้าเราตรงออกไปเนี่ยตรงไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าไม่เลี้ยวขวาเนี่ยก็จะไปออกอีกทางหนึ่งซึ่งไปที่ตลาดแสมสารไปซื้อของทะเลของสดได้นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ ตรงเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพักที่พักอยู่ข้างในเนี่ยจะเจอจุดตรวจอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ซึ่งเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ที่มาเล่นน้ำนะครับ ก็คือเป็นค่าธรรมเนียมเอารถเข้ามาในพื้นที่ แต่ว่าเรามาพักข้างในนี้เราแค่แจ้งว่าเรา จองบ้านพักไว้ข้างในนะครับ เราก็จะไม่เสียเสียเงินตรงนี้นะ เราก็ตรงเข้ามาเลยนี่นะครับสำหรับผู้ที่มาเล่นน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็จ่ายสตางค์เมื่อสักครู่นี้เป็นรถยนต์คันละสิบห้าบาทนะ แล้วก็ต้องจอดด้านนอกนี้แล้วก็เดินเท้าเข้าไปนะครับ แต่ว่าทางผมเนี่ยจองที่พักไว้ด้านใน เราก็แค่ขับรถเข้ามา แล้วก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตรงนี้ว่าเราจองบ้านพักข้างในไว้ เขาก็จะเปิดประตูให้เรานะครับ แล้วก็ขับรถเข้ามาได้เลย ส่วนคนที่ไม่ได้จองบ้านพักก็ต้องจอดข้างนอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เดินเท้าเข้ามานะ ก็ด้านขวามือก็จะเป็นพื้นที่เล่นน้ำนะครับเดี๋ยวขับเข้ามาเรื่อยๆครับ ขับช้าๆตามทางมา ก็เจอทางที่เลี้ยวเข้ามาด้านขวา เลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นที่พักของ บ้านพักหาดน้ำใส แล้วก็เราก็จอดรถตรงลานจอดรถนะครับ ก็คือถึงแล้วนะครับ ตรงนี้เลย
ตอนนี้เราถึงที่ที่หาดน้ำใสแล้วนะครับ บ้านพักหาดน้ำใส เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่นะครับ พอมาถึงที่หาดน้ำใส บ้านพักหาดน้ำใสนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าบ้านที่บ้านพักหาดน้ำใสเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ แบบนะ แบบ A ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว วี ไอ พี นะ เป็นบ้านบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ แบบ B ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่อยู่หน้าหาดอย่างที่เห็นณตอนนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นแบบ C นะครับ ก็เป็นบ้านแฝด บ้านแฝดที่อยู่ด้านหลังไม่ติดหาดนะตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นแบบเรือนะครับ เป็นแบบเรือก็คืออันนี้พักได้เป็นแบบหมู่คณะเลยนะครับ สิบหก ท่านนะครับ ไม่รวมเตียงเสริม คอนแทคของที่พักผมจะแปะไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ลิงก์ไว้ใต้คลิป เรามาดูบรรยากาศที่หาดกันดีกว่า หาดที่นี่นะครับจะค่อนข้างสะอาดมาก เพราะว่าจะมีพี่ๆทหารนะครับ มาคอยทำความสะอาดทุกๆวันนะครับ ก็จะคอยเก็บกวาดของใบสนที่ร่วงมาที่หน้าหาด แล้วก็เก็บขยะต่างๆนะครับ ที่ทางแขกที่มาพักนะครับ เขาจะมีจุดทิ้งขยะไว้ให้นะครับ เห็นไหมเป็นจุดถังขยะวางไว้เป็นจุดๆเลยใต้เสาไฟนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ เวลากลางคืนนี่ก็จะสว่างมากเลย เพราะว่าเขามีไฟสนามไว้ให้นะ มีชิงช้าไว้ให้เล่นนะครับ มีบรรยากาศแบบว่าชิลๆริมทะเลเลย กลางคืนนี่ก็สว่างมาก แล้วก็สามารถนั่งทานอาหารได้ถึงดึกเลยนะครับ เพราะว่าเขามีโต๊ะไว้บริการที่หน้าห้องให้ แล้วก็มีก๊อกน้ำพร้อมกับสายยางไว้สำหรับล้างเท้าก่อนเข้าที่พักด้วยนะครับ
เห็นไหมครับ นี่ ครับ โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ของที่พัก ที่หาดน้ำใสที่สัตหีบนะครับ ลองหา ลองเข้ามาดูมาพักกันได้นะครับ ที่นี่ นี่นะครับ ที่จอดรถนะครับ เห็นไหมครับ มีบ้าน มีถนนจอดรถข้างในได้ แล้วก็ น้องเคทำอะไรอยู่ลูก โอ้ เป็นทาซานเหรอ หนูเป็นทาซานใช่ไหม โอ้
ไฮแซนเหรอ
ไอ้ ทาซานทาซาน อันนี้อะไรชิงช้าอันเตี้ยใช่ไหม นี่มีนี่อันพิธีมีอันนี้อันนึง มีที่เป็นฝอยอันนึง ปัดทรายก่อน อ่า จริงๆ ถ้าหนูไม่นั่งหนูก็ยืนได้นะ เหยียบสองข้างแล้วก็จับเชือกอ่ะ ถ้าไม่กลัวตกอ่ะ ทำได้เปล่า เออ อ่า
อุ้ยโอ้ยเจ็บ
เอามาถ่ายรูปกันอีกทีนึงเร็ว
นี่ไม่มีปากมีเสียงมาเร็วมาถ่าย
เอาเร็ว โอเค ถ่ายรูปก่อนเร็ว
เมื่อวานนี้ปากเปิดไม่มีเสียง
เอาลงมา โอเค ลงมา ไปถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปกันก่อน
เร็ว
เอาลงลงมา
สวัสดีย่ายังสองคนเนี่ย
อ่า ไปหวัดดีย่าก่อนไป เร็ว
สวัสดี
ไปหวัดดีย่า หวัดดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีย่าแฝดหรือเปล่าเนี่ย
หวัดดี ไม่แฝด
มันภาษาอังกฤษเก่งทั้งคู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วอ่ะ
ไอ้เคไอ้ไอ้บัวจะปากออก
เดี๋ยวพ่อถ่าย เดี๋ยวพ่อถ่าย ถ่ายรูปก่อน
แสงก็แบบ
กล้องก่อน
ฝนจะตกเมื่อไหร่
เป็นไงลูก สนุกกันไหม
สรุปพ่อระวังนะ
ฮะ หนูทำอะไร โอ้ ที่นี่เป็นอะไรนะ หาดน้ำใส ตอนนี้นะ เราอยู่กันที่หาดน้ำใสนะครับ หาดน้ำใสจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ เอ่อ ในค่ายทหารที่สัตหีบ ก็มีจองบ้านพักไว้สองหลัง นี่นะครับ บ้านพักที่ ที่จองไว้นอนสองคืนนะครับ นี่ มีทั้งสีม่วงสีฟ้าสองหลัง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีม่วงกับฟ้าอีกสองหลังทางนู้น นี่นะครับ ก็ กลางคืนตรงนี้เขาก็มีไฟสนามให้ด้วยนะ มีไฟ มีเสาไฟสนาม ทำกิจกรรมอะไรกินได้นะครับ มีโต๊ะมาบริการให้กับผู้ที่มาพักด้วย นี่เป็นไงล่ะ
เรียกพ่อ
อะไร น้องเคทำไม
เรียกพ่อ
น้องเคเป็นอะไร ทำไมต้องเรียกพ่อด้วย ไหนไปดูหน่อยสิ ว้าว น้องเคเป็นอะไร สนุกกันละสิ ฮะ
ชิงช้า
ชิงช้าทำไมหรอ
สนุก ขอหยิบชิงช้านี้หน่อย
ฮะ
ชิงช้าหนึ่ง
ทำไม
อันชิงช้าหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ตัดก่อนเนี่ย
ฮะ หนูจะนั่งก็ปาดสิลูก เดี๋ยวทรายติดก้นนะ
ใส่
เดี๋ยวช่วงนี้ปล่อยให้เด็กๆเล่นเพลิดเพลินที่ทะเลก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดแสมสารไปดูอาหารทะเลกันเพื่อที่จะนำกลับมารับประทานกันในในเย็นของวันนี้นะครับ
เล่นน้ำหรือยังครับ เล่นน้ำหรือยัง ว้าว <coughs> วันนี้เราอยู่ที่หาดอะไรนะ ห้ามจับสัตว์น้ำเด็ดขาดน้ำใสไหมครับ
ใส
ใสขนาดไหนลูก
ใสมาก
ใสมากเลยเหรอหนูชอบไหม
ชอบ
ชอบเหรอ
ที่นี่ไม่มีขยะเลยวิ่ง
ฮะ เอาลูกบอลเปล่า โอ้หาดน้ำใสจริงๆอ่ะใสมากๆเลย น้ำเย็นด้วยอ่ะ น้ำเย็น ฮะ ลูกบอลเหรอไม่เอาได้ไหม พ่อขี้เกียจไปหยิบ พ่อขี้เกียจเดินไปหยิบ
ลูกบอลไปให้หนู ลูกบอลไปให้หนู
หนูจะเล่นตรงไหนลูกบอลอ่ะถ้ามันลอยไปข้างนอกพ่อไปเก็บไม่ได้นะ ถ้าน้ำมันลึกพ่อไปเก็บให้หนูไม่ได้นะ เออเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นน้ำไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอา
ทำไมอ่ะขอลูกบอล
โอ้โหแดดแรงมากเลย อ่าเดี๋ยวไปดูของกินกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่นี่ ตอนนี้เราจอดอยู่ด้านหลังตลาดข้างหน้าเราคือ ครัวแสมสาร ครัวแสมสารนะครับเดี๋ยวเรามาดูของกินกันดีกว่าว่า นี่ไงอยู่ตรงนี้กัน อยู่ตรงนี้กันนี่เอง อ่า ถึงแล้ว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 ปุ๊บ
อันนี้ใช้รวมได้ไหม ต้มไปกันเลย
ไหน อันนี้เขาทำให้เลยป่ะ
ทำเลย
ทำเลยใช่ไหม
ก็ต้มให้เลยต้มฟรีสองโลป้าเอาไปสองโลครึ่ง
ต้ม ต้มหรือนึ่ง
ต้มหรือนึ่งต้ม
นึ่งเออ
ถ้าต้มมันน้ำไม่สะอาด
โอ้ปูเป็นเป็นเต็มเลยนี่ ปูเพียบเลยปูเพียบเลย แล้วอื่นเขาไม่มีทำให้เหรอ
อย่างอื่นไม่เห็นมีไม่มีไม่เห็นปู
อ๋อไม่เห็นปูอ๋อ นี่ที่ตลาดนะตลาดแสมสารอุ้ยมีแมงไข่แมงไอ้มีแมงดาทะเลด้วยนะ แมงดาทะเลก็มี นี่หอยหวานก็มี โอ้ แมงดาเป็นๆเลยเนี่ย ดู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 หมกกุ้งสามร้อยสามสิบ หอยกระจงโดง มีหอยเชลล์ด้วยเหรอเนี่ย หอยเชลล์ก็มี
คนละครึ่งใช้ได้ ฮะ คนละครึ่งใช้ได้ เออ เออใช่
นี่
มีคนละครึ่งด้วย
นู้นร้านนู้นมีกั้งด้วยนะ ร้านนู้นมีกั้งด้วย
ตั้งไม่กินแล้ว
กินแล้วฮะ
กินเมื่อวานนี้แล้ว
ที่ตลาดแสมสารนะครับจำได้ไหมครับตรงทางเข้าที่ผมบอกว่ามีไฟแดงเลี้ยวซ้ายมาตลาดแสมสารถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงนั้นตรงเข้ามาก็ประมาณสองกิโลนะครับก็มาถึงที่ตลาดแสมสารละแต่ว่าถ้าเกิด
มีบริการทอดทำอาหารทะเลนี่ มี ต้มต้มย่างมีหมดเลย
เรามาจากทางที่เราพักหาดน้ำใสเนี่ยมันจะประมาณสี่กิโลสามกิโลกว่าๆเกือบๆสี่กิโลนะครับก็จะถึงตลาดแสมสารเหมือนกัน
หอยนางรม
ครับ
กุ้ง
ตลาดแสมสารตรงนี้นะครับก็จะขายอาหารทะเลนะครับอาหารทะเลสดๆแล้วเขาก็มีบริการนึ่งทอดย่างนะครับให้กับ คนที่ซื้อสินค้านะครับด้วยโดยเขาคิดค่าบริการตามน้ำหนักกิโลนะครับ คือเขาทำให้เราไปถึงก็คือพร้อมทานเลยนะครับส่วนน้ำจิ้มเนี่ยผมก็ซื้อเพิ่มเอานะแล้วก็มีข้าวผัดด้วย
รสโอเคไหมคะรสชาติ
มีชิมไหมเนี่ย
ชิมได้พี่
นี่ไง
เขาถามแม่ค้าแม่ค้าต้องบอกอร่อยไง
ขอขอชิม
ขอชิ
ให้ชิมก่อนก็ได้
หน่อยได้ไหม
ให้ให้ นิดเดียว โอเคป่ะเอาอันไหน
เอาอันนี้นะเพราะเราซื้อปูเยอะ
เรามีถ้วยใส่หรือเปล่า
มี
เอามาใช่ไหมเอาไหมคะทิ้งเลย
จ้ะจ้ะหนูทิ้งให้จ้ะ
ทิ้งเลยครับ กล่องเท่าไหร่เนี่ยครับผัด
มีห้าสิบบาทร้อยนึงจ้ะพี่กล่องเล็กห้าสิบกล่องใหญ่ร้อยนึงจ้ะ
ห้าสิบร้อย
เอาห้าสิบแล้ว
พี่เอาห้าสิบไปสองกล่องก็ได้มันแบ่งกันง่ายนะจ๊ะ
ปูดีกว่าไหม
เออเออเอา
จ้ะ
เอาปูดีกว่ากุ้งไม่อยากกิน
อ๋อ สองกล่องใช่ไหม
อืมเอามาเลย
อ๋อเด็กสองคนอ่ะ
แล้วเรากินกันแล้วข้าว
ไม่กินเออ
เท่าไหร่อ่ะสองร้อย
อะไรจ้ะพี่ข้าวผัดอ่ะ
สองร้อย
ตะกี้พันสองใช่ไหม
ถึงเย็นเข้าไปไร
อืมใช่
นี่สองร้อยพันสี่
นะพี่ข้าว
ผมไปใส่รถก่อน อ่าน้ำจิ้ม
จ้ะสองร้อยนะจ๊ะแม่ขอบคุณนะคะ
นี่ขอขอช้อนมั่งได้ไหมเนี่ย
เออหยิบมา
มีจะเอาอีกก็ได้หนูใส่ที่ไข่สอง ไข่หมึกย่างจ้ะ อันนี้เป็นไข่ด้วย
เอาเหรอใส่หมึกมาก
อันนี้หนูย่างให้ดีกว่านะ
อ๋อตอนนี้ไม่มีแต่ตัวขนาดนี้ใหญ่กว่านี้ไม่มีใช่ไหมคะแล้วในตู้นั้นตัวใหญ่เหรอคะ
ไข่เดียวกันกับอะไรครับแม่
อ๋อ
หลังจากที่ซื้อของกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะพากลับเข้าไปยังที่พักนะ เราขับรถออกมาจากตลาดนะฝั่งเดียวกับตลาดตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเราจะเจอเซเว่นอยู่ซ้ายมือนะก็สามารถแวะซื้อจานแก้วแล้วก็เครื่องดื่มน้ำแข็งที่เซเว่นได้เลยนะครับก่อนที่เข้าไปหาที่ที่พักนะแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีพวกที่พักโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะครับตรงเข้ามาจนถึงทางเข้าไปในพื้นที่เขตทหารอีกทีหนึ่งจะมีป้อมนะครับ เราแค่แจ้งชื่อกับทางที่รปภไว้เพราะว่าเรา แจ้งชื่อกับที่พักไว้แล้วที่พักเขาจะแจ้งชื่อมาที่ป้อมนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงที่เครื่องบินตะกี้นะครับที่ผมบอกตอนที่ถามมาเมื่อตอนช่วงตอนต้นคลิปเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม J-jay lifestyle แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ